วันนี้ผมจะมาผัดเผ็ดหมูสามชั้นใบยี่หร่านะครับ ก่อนอื่นใส่หมูสามชั้น ที่มีส่วนมันเยอะๆลงไปผัดก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยพริกครับ ใส่พริกลงไปผัดกับหมูสามชั้นฮะ จนน้ำมันจากหมูสามชั้นอ่ะมันเริ่มออกมาเล็กน้อยนะฮะ พอมันเริ่มออกมาเล็กน้อยแล้วเราก็ใส่หมูส่วนที่เหลือลงไปผัดต่อนะฮะ ผมอาจจะขอใส่พริกเพิ่มนะฮะ ก็ดู มัน หมูสามชั้นค่อนข้างเยอะนะฮะ เดี๋ยวกลัวจะไม่เผ็ดครับ แล้วก็ผัดคั่วไปเรื่อยๆนะฮะ จนหมูสามชั้นเนี่ย มันเกือบๆสุกแล้วครับ ผัดต่อไปนะฮะจนประมาณ เกือบสุก เราก็มาปรุงรสกันอีกทีนึง ปรุงรสก็ไม่ยุ่งยากครับ ผมจะปรุงรสด้วยรสดีครับ ซอสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาว ตามด้วยใบมะกรูดฮะ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ประมาณ หนึ่งส่วนสามนะครับ แล้วก็ผัดให้สุกฮะ พอสุกได้ได้ที่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ ใส่ ใบยี่หร่านะครับแต่ใบยี่หร่าต้องรบกวนฉีกนะฮะอย่าใส่เป็นใบนะครับใช้มือฉีกๆมันจะได้ กลิ่นจะได้ออกทั่วนะฮะ แค่นี้ครับง่ายๆยังไงผมฝากกดติดตามช่องกับข้าวกับปลาดุกให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แค่นี้ครับ เรียบร้อยเสร็จตักเสิร์ฟได้เลยครับ นี่ครับเสร็จแล้ว ทานคู่กับเหล้าหรือเบียร์ก็ได้นะครับผมแนะนำ บอกตรงๆเลย ตักเสิร์ฟครับเนี่ย บอกคำเดียวเลยเลยว่า อร่อยมาก แซ่บจริงครับเมนูนี้ ขอบคุณครับ